ตาเอ
จ้าปู่แล้ว
แม่สาวชุดแดง
ทำดีๆทำดีๆไม่งั้นไม่ให้กิน
ให้คอยเดาบ่
เอาไหม
คนนี้น้องเพชร
โอ้เดาถือ
โมแมนน้องพ้อย
ถือว่า น้องพลอยตี
เดาถือ
<laughs> ว่าถือดิ
ไฟซอสไฟซอส
ฮะ
ไฟสด
โอ้ยอีหลากินนั่น
หนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ
บักท่าน
หนูชื่ออะไร
อ่ะ น้องเพชรหรือน้องพลอยนี่
เพชร
เด็กอะถ้าถืออยู่เจ้าอ่ำคอย
คุณแม่
ฮะ
คุณแม่พูดว่าค่อยไหม
โอ้ไม่ถูก
บ่
ไปเข้าไป
เอามาอย่างคือเกือบกินเดียวกัน
ไปขึ้นเวทีไป
คนสวยชุดแดงระวังตกนะลูก ระวังตกนะคะ
เพชรหรือน้องพลอยนี่
วันนี้มาเข้าดาวอยู่ที่ขอนแก่นกับ
เพชรหรือพลอย
หน้าแฝดนะคะ น้องเพชรค่ะเอาคือเกือบคนละกิ่งกัน ค่ะ กำนิ้วแน่นเลย เสือม่อมมาแล้วลูก เต็ม
มาตัวเป็นๆ
ถือกยังนี่น้องมัน
ของแท้ถือของแท้
ของแท้
เอาพี่เป็ดเราใส่ไม่กี้เลยไหม
ไอทิศเรา ถือกยังนี่เขามับเรา
เอาไปหยิบเอานี่ไปหยิบเอาของตัวเอง
เลื่อน มาแล้วค่ะปาดคนตาเหี่ยวบักคักไหมเบิด
ไปยังไปยัง
มันหยอกกัน เอ้ยว่าไงนะ
อุ้ย
โอ้โหระวังลูกระวัง
เอาไม่เอาแล้ว
ออกพอแล้วพอแล้ว
มาคลาย
คลายออกค่ะเออ
โอ้กินเยอะ
กินหลายหลายลูก ป้านมาบัดนี้เป็นสาวแล้วเพื่อนฮ่าฮ่ายิ้ม
ใค
พี่แพรวา
รโดนใคร
<laughs>
โอ้
พ่อ
มือหน่อยๆมือ
พ่อค่ะ
มือหน่อยๆจับมือ
ลมใส่อีหยัง
กินน้ำก่อนเออแพ้ว่าแพ้ว่าแพ้ว่า
โอ้ยเฮ็ดบา พี่แพรวา
เออโอ้ไอกินน้ำก่อนค่อยไปกับลุงวิทย์
สะอึกแล้วลูก
ไอกินน้ำเสร็จค่อยไปวิทย์เออวิทย์
วิทเออ
เลยวิ
วิทละนี่วิทแท้ๆละ
จ้า
จ้า
คุณยักษ์ก็มา
โอ้ย่า
เขาแนะนำเด้นี่
เพื่อนเนี่ยเขาแนะนำตัว
สวัสดีครับถ้าคนแปลกหน้า
เออเขาแนะนำ
อ๋อหอมแก้วยังหอมแก้วยังหอมแก้ว
บ่ได้ดูดอกน้ำ
เออ
กินดีๆลูกกินดีๆ
เป็นเธอแรกเลยที่คอยท่ายถือ
เห็นควายแลนอยู่กลางถนนควาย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 ไปแล้ว
ฮะ ปะ
เออ
เออคุย
เว้ย
ตัวอะไรลูกควาย เอ้ยท่วงไปเบิด เต่าห้องจังไดก่อ
เต่า
เต่า
ไก่ล่ะไก่
ไกล
ไก่ไก่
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 โอ้ยเนาะ ผู้ใดเคยได้ยินเสียงเต่าเดี๋ยวนี้
ไก่น้อย ไก่น้อย
เตางับเตางับ
เต่า เต่าห้องว่าเต่า
แมวล่ะ
เพื่อน
แมว
เพื่อน
อุ้ยกินน้ำไปยิ้มไปอุ้ยอุ้ย
เฮ็ดคือค่ะ
เบิ่งหน้าตาอุ้ย
อีหยังบอบ่กินน้ำหรอก
เออ บ่เข้าใจคือกันระวังระวังโงยระวังโงย
มันจะตก ไม่เอามันไม่เอามันไม่กินมันไม่กินน้องกิน
เจอกันขอนแก่นนะคะทุกคน
อ่ะน้องกินก่อนลูกน้องกินเยอะๆน้อง